ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
อะไรอ๋ออะไร
เอ้า เป็น อันนั้นของอาจารย์คนนี้เหรอ เชนเต้าหลิวอะ
อ๋อที่เกียพูดถึงเมื่อกี้เหรอ
เออ
ที่ว่าลำดับที่90
97อะ
เออ
นึกว่าแต่ของเป็นสำนักวิญญาณยุทธ
อ๋อ
เข้าใจยัง
อืมอืมอืม
<chuckles> แสดงว่าอยู่สำนักวิญญาณยุทธแล้ว คนเนี่ย ตู่เจี้ยนเนี่ยก็เลยมาอยู่อีกสำนักหนึ่งนี่เหรอ
<chuckles> ตูเชียน
<chuckles> ปู่เจี้ยน เออ
เธอจะไปรวมกับตูกูปอตูกูเจอ
<chuckles> เออ
<chuckles> ตู ตูเจียง
ใช่ไหมเมื่อกี้นี้เขาพูดว่าเป็นอะไรของเขานะ เป็น
เป็นพ่อเป็นตาหรืออะไร
เออ พ่อหรือตา เออ ไม่แน่ใจ
หรือปู่อะ <chuckles> จำไม่ได้แล้ว
<chuckles> โอ้โหดจัด
โอ้โหเมื่อกี้ก็คือสู้กันแบบโอ้โหปู่เจียงโคตรเก่งอะ
เออ กายแท้วิญญาณยุทธอะ
โหดจัดเลยอะ
รวม เออ 95 ขึ้นไปสามารถทำได้ โอ้โห โหดมากเลยอะ
นี่แหละน้องๆจะต้องไปเรียนรู้จากเกาะแก้วพิสดาร <chuckles> ไปค่ะ
เออ เกาะมหาสมุทร
เออโอเคดูต่อเนาะ
โอเค ครับผม